สำหรับใครที่ถามสาเข้ามานะคะว่าทำยังไงถึงจะได้ผมหยิกลอนสวยๆนะคะ สาบอกเลยว่าอันดับแรกคือคุณต้องมีเวลานะคะ คุณต้องมีเวลาอันดับที่2คุณต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ดี อันดับที่3ต้องมีเทคนิคที่ดี มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป อย่างสานะคะ ตอนนี้เนี่ยสาเพิ่งจะคลอดลูกได้ประมาณสัก2เดือนเนาะ สาพูดตรงว่าก็ไม่ได้มีเวลาดูแลผมนะคะ จะเซ็ตผมก็ ตอนออกไปข้างนอกสระผมก็อาทิตย์ละครั้ง ตอนนี้นะคะ ปกติสระอาทิตย์ละ2ครั้งแหละแต่ตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงๆ ก็สระอาทิตย์ละครั้ง ดูสภาพผมก็เป็นแบบนี้นะคะ ปลายๆนะมันก็ยังคงมีรอนอยู่บ้างจากการที่เซ็ตผมมาครั้งที่แล้ว เวลาที่สาจะออกไปข้างนอกเนี่ย ก็จะมีแบบสเปรย์ฉีดน้ำแล้วก็ใส่ครีมจับลอนลงไปข้างหน้าบ้างให้มันเรียบๆนะ เพราะดูผมข้างหน้าของสาเนี่ยมันแบบ ฟูมากนะคะ มันจะต้องถึงเวลาสระผมแล้ว แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่มีเวลานะคะ ตอนนี้สาชอบทำผมทรงแม่ลูกอ่อน สาจะเรียกว่าแม่ลูกอ่อนนะ ก็คือแบบหนีบผมอะเดี๋ยวสาทำให้ดูนะ เพราะว่าตรงปลายเนี่ยมันยังคงมีรอนอยู่ใช่ไหมสาก็จะก้าวผมแบบนี้พอเวลาให้นมลูกอะเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ยังคงมีแบบลอนๆตรงนี้อยู่นะคะ สาก็จะหาคลิปแบบน่ารักน่ารักติดไว้สักหน่อยหนึ่งแบบนี้เนาะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็แบบปล่อยเซอร์เลยนะ แบบนี้นะคะ ข้างหน้าที่เห็นมันเป็นฝอยๆแบบนี้เนาะ สเปรย์ฉีดน้ำเลยจ้า คนผมหยิกนะจ๊ะ ต้องมีสเปรย์ฉีดน้ำนะคะสำคัญมากเลยจะใช้แบบไหนก็ได้นะ ฉีดน้ำลงไปเลย แบบนี้นะคะ เพราะว่าพอเราเป็นคนผมแห้งเนาะ ผมแห้งเนี่ยชอบน้ำนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยข้างหน้าตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เราก็ใส่ ครีมจับลอนสักนิดนึง แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ ฉีดน้ำลงไป แบบนี้นะ สาก็จะละเลงและสาก็จะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ให้ผมมันแบบเรียบๆเนาะ มันจะได้ดูแบบ ไม่น่ากลัวเกินไปตอนออกบ้านนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบรับสภาพผมตัวเองไม่ได้สักเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็ฉีดน้ำ ให้มันเปียกๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็ ใส่ครีมจับลอนลงไปนะคะ แบบนี้ นะ ก็ละเลงละเลงเนาะ แล้วก็จับ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ก็จะไป จับลอนไปนะคะ พอเวลาผมมันโดนน้ำเนี่ยเห็นไหมลอนมันก็จะเริ่มกลับมา เห็นไหมคะ ผมโดนน้ำแล้วยิ่งได้ครีมจับลอนที่มีมอยเจอไรเซอร์สูงแล้วเนี่ย ลอนมันก็จะกลับมาเห็นไหมนี่ นี่ดู เห็นไหมคะ จากที่ฟูๆมันก็จะแบบคล้ำตัวกันเป็นลอนนะคะ เห็นไหมลงหมดเลย เห็นไหมคะ นี่เริ่มดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นแล้วนะ เริ่มดูเป็นผู้เป็นคนขึ้น แรกๆนี่แบบหัวฟูมาก ถูกไหมเนี่ย เนี่ยสาก็จะทำทรงแบบเนี้ย สาเรียกว่าทรงแม่ลูกอ่อนนะคะ ผมมันไม่มีเวลาไง นี่นะ สาก็จะขยำขยำหน่อยหนึ่งให้มันได้ ลอนข้างล่างตรงนี้นะ เห็นไหมคะ ลอนมันก็มาแล้ว นี่ นี่ลอนเริ่มกลับมาแล้วเห็นไหมได้น้ำกับครีมจับลอนเข้าไปเห็นไหมคะ นี่ได้น้ำกับครีมจับลอนเข้าไปลอนก็จะเริ่มกลับมาแล้ว เนี่ยค่ะ บอกเลยว่ามันต้องใช้เวลานะถ้าอยากได้ผมหยิกแบบลอนสวยๆทรงสวยๆอะไรเงี้ยที่คุณแบบเห็นพวกต่างชาติหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นก็แล้วแต่นะที่เขาแบบโหผมลอนสวยจังเลยเขาทำไงเขาโชคดีจังเลยจะบอกว่าไม่ได้โชคดีไม่ได้โชคดีมันมาจากการดูแลล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะผมแห้งกระด้างผมฟูขนาดไหนนะคะคุณก็สามารถดูแลให้มันเป็นทรงสวยได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่น้ำกับครีมจับลอนเองนะ แค่กระบอกฉีดน้ำกับครีมจับลอนดีๆสักกระปุกหนึ่งนะคะสักหลอดหนึ่งนะแค่นั้นนะมันก็ทำให้ผมคุณเป็นลอนสวยแล้วเพราะฉะนั้นสาเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะเลิกยืดผมหรือคนที่กำลังจะกลับมาดูแลผมหยิกธรรมชาตินะคะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ได้มาง่ายๆมันต้องแลกมากับการลงมือทำกับการขยันหมั่นเพียรกับการอดทนนะคะแต่รับรองว่าคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนเนี่ยดูสิ เห็นไหม จากที่เป็นแบบแตกลอนฝอย เนี่ยมันกลับมาเป็น ลอนเห็นไหมคะอย่างนี้เราก็ออกบ้านได้เนาะเนี่ยแค่นี้เองนะคะแล้วว่าถ้าคุณใช้แค่น้ำลูบเนี่ย พอน้ำมันเริ่มแห้งเนี่ยผมมันก็จะกลับมาฟูเด้งเหมือนเดิมเนาะแต่ถ้าคุณใช้น้ำพร้อมกับตัวครีมจับลอนดีๆที่มีมอยเจอไรเซอร์สูงๆเนี่ยมันก็จะเป็นลอนนานขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะมาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ